สวัสดีครับ เรื่องลดน้ำหนักเนี่ยผมว่านะ เป็นเรื่องที่หลายคนสนใจมากๆเลย แต่พอจะเริ่มทำจริงจังกลับงง ว่าเอ๊ะ จะเริ่มยังไงดี วันนี้ล่ะครับ เราจะมาเคลียร์ทุกข้อสงสัยนี้กัน ไม่ต้องกังวลไปเลยครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันชัดๆเลยว่า มันมีเส้นทางหลักอยู่สองทาง ที่จะทำให้การเริ่มต้นลดน้ำหนักเนี่ยมันง่ายขึ้น แล้วก็มั่นใจขึ้นด้วยครับ ใช่แล้วครับ เราจะมาเจาะลึกกันเลยกับ สอง แนวทางหลักๆ ในการดูแลน้ำหนัก พอเห็นภาพรวมแล้วเนี่ย รับรองว่าจะเลือกทางที่ใช่สำหรับตัวเองได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ทีนี้คำถามคือทำไมเราต้องเลือกทางที่ดีต่อสุขภาพด้วยล่ะ ก็เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่ตัวเลขบนตาชั่งไงครับ การลดน้ำหนักแบบถูกวิธีเนี่ย มันคือการลดความเสี่ยงของโรคร้ายๆเลยนะ ทั้งเบาหวาน ความดันสูง แล้วที่สำคัญเลยนะ สุขภาพจิตของเราก็จะดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่เส้นทางแรกเลย ผมขอเรียกมันว่าเส้นทางรากฐานที่มั่นคงแล้วกันนะ คือมันเป็นการปรับไลฟ์สไตล์ของเราในระยะยาว ที่ใครๆก็ทำตามได้ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมันยั่งยืนครับ หัวใจสำคัญของการกินเพื่อสุขภาพเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยครับ เริ่มจากโปรตีนก่อนเลย อันนี้จะช่วยเร่งการเผาผลาญแล้วก็ทำให้อิ่มนานขึ้นด้วยนะ ต่อมาก็คือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนกับไฟเบอร์ พวกนี้จะช่วยชะลอการย่อยทำให้เราไม่หิวบ่อยๆ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมโปรไบโอติกส์จากพวกโยเกิร์ตนะครับ ดีต่อลำไส้มาก แล้วก็เคล็ดลับสุดท้ายที่สำคัญสุดๆเลย คือกินให้ช้าลงครับ เพราะว่าสมองเราเนี่ยต้องใช้เวลาตั้ง ยี่สิบ นาทีแน่กว่าจะส่งสัญญาณว่า เฮ้ อิ่มแล้วนะ ทีนี้มาดูเรื่องศัตรูตัวฉกาจของหวานกันบ้างครับ รู้ไหมครับว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราไม่ควรกินน้ำตาลเกิน หก ช้อนชา หรือถ้าคิดเป็นกรัมก็แค่ ยี่สิบสี่ กรัมเองนะครับ โห น้อยมากเลยนะ โดยเฉพาะพวกเครื่องดื่มหวานๆเนี่ยตัวดีเลยครับ ต้องระวังให้ดี ส่วนเรื่องเค็มๆก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ พยายามอย่ากินเกลือเกินวันละ หนึ่งจุดสอง ช้อนชานะครับ เพื่อเลี่ยงปัญหาใหญ่ๆ อย่างความดันโลหิตสูงในอนาคต แล้วพวกไขมันอิ่มตัวล่ะ ที่อยู่ในชีส ไส้กรอก อะไรพวกเนี้ย อันนี้มี limit เหมือนกันนะครับสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยไม่ควรเกิน สี่ ช้อนชาต่อวัน ส่วนคุณผู้ชายจะได้โควต้าเยอะกว่านิดหน่อย คือไม่ควรเกิน หก ช้อนชาครับ มีใครยังเชื่ออยู่ไหมครับว่า อดมื้อเช้าแล้วจะผอม ต้องบอกเลยว่าคิดใหม่ด่วนๆเลยนะครับ ความจริงก็คือการกินมื้อเช้าดีๆ ที่มีไฟเบอร์สูงๆเนี่ย มันจะช่วยให้ร่างกายสมดุล แล้วก็คุมหิวได้ตลอดทั้งวันเลยต่างหาก เรื่อง basic แต่สำคัญสุดๆเลย คือการดื่มน้ำครับ ต้องดื่มให้พอ ตั้งเป้าง่ายๆเลยครับ วันละ หกถึงแปด แก้ว หรือถ้าอยากให้เป๊ะขึ้นมาหน่อย ก็ใช้สูตร หนึ่ง แก้ว ต่อน้ำหนักตัว สิบ กิโลกรัมก็ได้ แล้วก็มีทิปให้นะครับ ถ้าเบื่อน้ำเปล่า ลองเปลี่ยนมาดื่มชาเขียวดูสิครับ มันมีสารที่ช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันด้วยนะ ดีเลยใช่ไหมล่ะ เรื่องออกกำลังกายเนี่ย ให้คิดซะว่ามันเป็นเหมือนกล่องเครื่องมือแล้วกันครับ เราเลือกใช้ได้ตามที่ชอบเลย อยาก burn แคลอรี่เยอะๆ ก็ไป cardio อยากสร้างกล้ามเนื้อเพื่อเพิ่มการเผาผลาญก็จัด weight training ไปเลย หรือถ้าเวลาน้อยแต่อยากได้ผลเยอะๆ ก็ต้อง HIIT เลยครับ เพราะมันมีสิ่งที่เรียกว่า afterburn effect คือเผาผลาญต่อเนื่องแม้จะออกกำลังเสร็จไปแล้ว เจ๋งมาก กินแล้วออกกำลังกายแล้ว แต่อย่าลืมเรื่องสำคัญอีกอย่างนะครับ คือเรื่องของจิตใจ เพราะความเครียดกับการนอนไม่พอเนี่ย มันจะไปป่วนฮอร์โมนที่คุมความหิวของเราเลยนะครับ ตัวหนึ่งชื่อเกรลินทำให้เราหิว อีกตัวชื่อเลปตินทำให้เรารู้สึกอิ่ม ถ้านอนไม่พอสองตัวนี้รวนหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นการพักผ่อนให้เพียงพอนี่สำคัญมากมากๆเลย เอาละครับ จบไปแล้วกับเส้นทางแรก ต่อไปเรามาดูกันที่เส้นทางที่ สอง หรือที่ผมเรียกว่า ทางลัดสู่เป้าหมายครับ ทางนี้จะเข้มข้นกว่า มีกฎเกณฑ์ชัดเจนกว่า เหมาะกับคนที่แบบว่า ใจร้อน อยากเห็นผลเร็วๆครับ มาเริ่มกันที่diet สุดฮิตที่หลายคนน่าจะเคยได้ยิน คีโตนั่นเองครับ ดูจากแผนภูมินี้ก็จะเห็นภาพชัดเลยนะ คือเราจะเน้นกินไขมันดี สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็ลดคาร์โบไฮเดรตลงไปให้เหลือน้อยที่สุดแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เอง เพื่ออะไรนะหรอ ก็เพื่อบังคับให้ร่างกายของเราหันไปใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักแทนน้ำตาลยังไงล่ะครับ ทีนี้มาดูเรื่องการทำ fasting กันบ้าง หลายคนอาจจะยังงงๆนะครับ ระหว่างคำว่า IF กับ TRF ว่ามันต่างกันยังไง จริงๆ แล้วเนี่ย TRF มันเป็นส่วนหนึ่งของ IF ครับ แต่จะเน้นการกำหนดกรอบเวลากินอาหารที่มันเป๊ะๆ สม่ำเสมอทุกวัน อย่างที่ฮิตๆกันก็คือ สิบหกทับแปด กิน แปด ชั่วโมง อด สิบหก ชั่วโมง เพื่อให้มันเข้ากับนาฬิกาชีวภาพของร่างกายเรานั่นเอง นอกจากคีโตกับ IF แล้วเนี่ย ก็ยังมีdiet แบบเข้มข้นอื่นๆ อีกนะครับ อย่างเช่น Atkins ที่จะเน้นโปรตีนแล้วค่อยๆ ลด carb ลงเป็น step step หรือโหดขึ้นมาหน่อยก็คือการอดอาหารแบบวันเว้นวันเลยก็มี ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละวิธีเนี่ยความเข้มข้นมันต่างกัน แล้วก็เหมาะกับคนไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยคือ วิธีพวกนี้มักจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำด้วย และนี่คือจุดที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้ สอง เส้นเลยนะครับ ว่าไอ้เส้นทางสายทางลัดทั้งหลายแหล่เนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับ และส่วนใหญ่เลยเนี่ยจำเป็นมากๆที่จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแล เพื่อให้แน่ใจว่าเราทำแล้วปลอดภัย แล้วก็ยังได้รับสารอาหารครบถ้วนอยู่ เอาละครับ มาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมของทั้งสองเส้นทางกันไปแล้ว ทีนี้ก็มาถึงทางแยกสำคัญแล้วล่ะครับ ว่าเราจะเลือกเดินไปทางไหนดี ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ เส้นทางแรกก็เหมือนเต่าครับ เน้นความยั่งยืนค่อยๆไป แต่ไปได้เรื่อยๆ ช้าแต่ชัวร์ส่วนเส้นทางที่สองเนี่ยก็เหมือนกระต่ายเลย คือเห็นผลเร็วปรูดปลาด แต่ก็ต้องแลกมากับวินัยและความมุ่งมั่นที่สูงปรี๊ดเลยเหมือนกันครับ และนี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่ทุกคนต้องกลับไปถามใจตัวเองดูว่า เราให้ค่ากับอะไรมากกว่ากัน ระหว่างความเร็วในการเห็นผลลัพธ์ กับความยั่งยืนที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้แบบไม่ล้มเลิกกลางทาง สุดท้ายนี้อยากจะฝากข้อคิดไว้อย่างหนึ่งครับว่า มันไม่มีหรอกครับ แผนการลดน้ำหนักที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน เพราะแผนที่ดีที่สุดจริง ๆ แล้วเนี่ย คือแผนที่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราทำแล้วมีความสุข และที่สำคัญคือเราสามารถทำมันต่อไปได้เรื่อย ๆ อย่างยั่งยืนครับ